สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านที่เป็นเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้คนเกษตรมือใหม่ครับผม วัน กับวันเสาร์ที่ สิบ ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่า ทุเรียนนะครับ เกี่ยวกับ ทุเรียนเกี่ยวกับอากาศนะครับเกี่ยวกับอากาศที่ผันแปรแปรปรวนนะครับเพื่อนๆเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับผมวัดดูอุณหภูมิตอนเช้าๆนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ก็อยู่ที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ องศาประมาณนี้ครับก็ถือว่าเย็นนะครับ แต่กลางคืนก็ยิ่งเย็นนะครับเพื่อนๆแต่ตอนตอนกลางวันจะร้อนนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ก็วัดดูได้ ยี่สิบ องศานะครับ ที่อำเภอเมืองขอนแก่นเนี่ยครับยี่สิบ องศาก็ถือว่าอากาศก็สบายสบายเย็นๆนะครับเย็นสบายดีนะครับ ทุเรียนต้นนี้นะครับ อา อายุนะครับก็ หนึ่งปีกับอีกย่างเข้าสู่เดือนที่หก ก็เกือบเกือบสิบแปดเดือนนะครับเพื่อนๆเนี่ย ความสูงก็น่าจะ สองเมตรห้าสิบนะครับ ส่วนต้นนั้นก็ปลูกหลังมาก็สี่เดือนนะครับ หลังต้นนี้นะครับเพื่อนๆวันนี้เรามาติดตามดูนะครับเกี่ยวกับอากาศที่ผันแปรแปรปรวนนะครับ เย็นก็เย็นร้อนก็ร้อน กลางวันร้อน เกี่ยวกับใบทุเรียนนะครับ ที่สวนผมเนี่ยนะครับผมก็เป็นทุเรียนมือใหม่นะครับ เราก็ศึกษากับ <laughs> เพื่อนๆมือใหม่ที่ปลูกด้วยกันนะครับ ศึกษากันไปนะครับเพื่อนๆ เช้าวันนี้ก็มาดูที่ใบก็ปกติดีนะครับเพื่อนๆยังไม่มีอะไรนะครับ แต่อาทิตย์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยใบแห้งนะครับตอนเช้าใบเหมือนจะกรอบเลย เหมือนกับว่าเขาแห้ง เขาไม่มีความชุ่มชื้นเลยนะครับแต่วันนี้อากาศ อุ่นขึ้นเนี่ยก็ ถือว่าดีนะครับเพื่อนๆถือว่า ถือว่าสวยถือว่าปกตินะครับเพื่อนๆเมื่อเช้าผมวัดผมก็เดินดูนะครับมันก็จะมี เกี่ยวกับเรื่องเรื่องของเรื่องของเกี่ยวกับเชื้อรานะครับเนี่ย นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ครับเดี๋ยวดึงมาใส่แดดนี่ครับ เป็นราใบจุดนะครับนี่ปลายปลายนิ้วเนี่ยปลายปลายเนี่ยนะครับปลายเรียบผมเนี่ย ก็ เกี่ยวกับราใบจุดนะครับแต่ราใบจุดพวกนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมากมายนะครับที่สวนผมนะครับที่ที่ที่เคยเจอมาก็ ราใบจุดนี่ก็มันจะมากับอากาศนะครับมากับอากาศมากับความชื้นนะครับ น้ำค้างพวกนี้นะครับเขาก็มานะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเมื่อเช้าเจอสองสามใบนะครับ แต่ก็ พ่น ทิพย์ตัวพัดที่เป็นอินทรีย์ให้นะครับเพื่อนๆก็ในสวนนั้นก็ดูแลไปนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไร ทุเรียนต้นนี้ก็ ใบใบแทบจะไม่ร่วงเลยครับเพื่อนๆนอกจากก็ตามสภาพนะครับ เนี่ยครับใบเก่าก็ยัง มียังเนี่ยครับ ก็ถือว่า ไปได้นะครับ ไปได้ดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็อาการเกี่ยวกับอากาศ ร้อนกลางวันร้อนเนี่ยเกี่ยวกับ sunburn ที่ว่าจะ เกี่ยวกับใบเนี่ยก็ยังไม่มีนะครับใบไหม้ใบอะไรเนี่ยนะครับก็ยังไม่มีนะครับเพื่อนๆอ่าก็จะมาดูโคนต้นนิดนึงครับอ่าเกี่ยวกับโคนต้นเนี่ยครับเพื่อนๆก็การให้น้ำก็ยังคง ให้น้ำตามสภาพปกตินะครับ นี่ครับถ้าดินชุ่มนี่ก็ยังไม่ให้นะครับวันนี้ก็ไม่ให้น้ำนะครับ ตอนนี้ก็จะให้เป็นวันเว้นวัน นะครับวันเว้นวันนะครับก็ดูความชื้นของอ่าของดินนะครับของชุ่มนะความชุ่มของดินนะครับนี่ครับ ก็กดดูมันก็ยังชุ่มอยู่นะครับนี่ ดินมันชุ่มก็ไม่ให้นะครับ อ่าก็ปรับเอา อ่าที่สวนผมจะปรับนะครับ ก็ อ่าถ้ามันชุ่มเยอะไปก็ ปรับ ปรับเวลาลงมาแค่นั้นเองนะครับ อ่าถ้ามันแห้งก็เพิ่มนะครับ ก็วันเว้นวันครับตอนนี้อ่า เมื่อวันที่สองตุลาคมผมก็ได้ ทำเกี่ยวกับการ ทำคลิปนะครับทำคลิปเกี่ยวกับการขยายโคนต้นเนี่ยขยายรอบรอบอ่าขยายขยายลำต้นเนี่ย อ่าตอนนั้นนะครับก็อ่า ลำต้นเขาจะอยู่ที่ประมาณอ่ากระป๋องของปลากระป๋องนะครับจะพอๆกัน อ่าส่วนวันนี้ก็ อ่าขวดน้ำขนาดหกร้อยมิลลิลิตรเนี่ยครับเนี่ยอันนี้มันโตกว่าปลากระป๋องอ่าเยอะนะครับ ก็มาตั้งดูนะก็เทียบเปรียบเทียบดูดูเนี่ยก็ ใกล้เคียงนะครับเพื่อนๆใกล้เคียงแล้วนะครับนี่ กำก็เหลืออยู่ยังไม่มิดก็อยู่ประมาณน่าจะสามเซนประมาณสามเซนติเมตรนะครับนี่ นี่นะครับเพื่อนๆนี่ นี่นะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าอัตราการเจริญเติบโตก็ อ่า สองตุลาคมที่ผมทำไปวันนี้ก็สิบธันวาคมก็น่าจะประมาณสองเดือนกับอีก เจ็ดแปด วันนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าอ่าลำต้นก็ขยายได้ดีนะครับ อ่าเกี่ยวกับการมา <laughs> ลองปลูกดูที่ขอนแก่นเนี่ยครับเพื่อนๆเนี่ย นี่ครับ วันนี้ก็ เนื้อหาสาระก็อาจจะอาจจะไม่มีอะไรมากครับก็แค่มาดูว่า อากาศที่มันผันแปรขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย นะครับ ร้อนก็หนาวหนาวเย็นเย็นก็เย็นจัดลงไปเนี่ยแล้วก็ปรับขึ้นมาเนี่ยนะครับ ว่าทุเรียนเขาจะมีผลหรือเปล่านะครับเกี่ยวกับการ เจริญเติบโตนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ปกตินะครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับอ่า อ่าเกี่ยวกับทุเรียนเนี่ยคลิปนี้ไม่ไม่ไม่มีอะไรนะครับ เกี่ยวกับ ความผิดปกติของใบนะครับเพื่อนๆนี่นะครับใบเนี่ยยอดเนี่ยใบกำลังแตกออกมานะครับใบใหม่นะครับ เนี่ยแตกออกมานะครับ กำลังจะจะออกมาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับอ่าเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆอ่าคลิปนี้ก็อ่า จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอ่าเนื้อหาสาระก็ไม่เยอะนะครับ ก็มาติดตามดูการปรับสภาพของทุเรียนที่นี่นะครับ ที่สวนคนเกษตรมือใหม่นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่ติดตามรับชม คลิปนี้ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ